สวัสดีครับโปเต้นะครับ จะมาถ่ายซ่อมนิดนึงคราวที่แล้วถ่ายออกไปแล้ว มานั่งดูแล้วแบบขาดไปนิดนึง แต่ไม่อยากถ่ายใหม่ ถ่ายซ่อมถ่ายเพิ่มเติมให้ละกันสำหรับการขึ้น back swing ของการตี driver ในจังหวะที่ 1 มีสัก 2-3 เรื่องที่ผมจะเพิ่มเติมให้นะครับ โอเค เรื่องแรกก่อนเลย โดยปกติเนี่ยที่เรายืนเนี่ยที่ผมบอกตอนแรกที่เรายืน set up เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ น้ำหนักจะเป็น 50-50 เวลาที่เราขึ้น back swing ออกไปแล้วนะครับ น้ำหนักจะเริ่มมีการถ่ายเล็กน้อยนะครับ ในจังหวะที่1เนี่ยน้ำหนักอาจจะเริ่มมาเป็นสัก 60 เท้าขวา 40 เท้าซ้าย แต่นะครับท่านผู้ชมอย่าให้เข่าซ้ายเนี่ยเลื่อนตามมาเป็นลักษณะแบบนี้ การที่เข่าซ้ายเลื่อนตามมานะครับหนึ่งแล้วเลื่อนตามมาจะเห็นว่าแกนตัวเราโยออก อันนี้คือจุดที่จะทำให้เรามีข้อผิดพลาดในวงสวิงเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งเรื่องที่จะแนะนำให้คือเวลาที่เราขึ้น back swing ไปแล้วนะครับ ถ้าเรายังรักษาแขนเป็นลูกสามเหลี่ยมอยู่ และแขนขวายังความรู้สึกปุ๊บแขนขวาอยู่สูงกว่าแขนซ้ายนะท่านผู้ชมจะเห็นว่าหน้าไม้ของผมเนี่ยนะครับ ยังจะต้องชี้กลับไปที่ลูกลักษณะแบบนี้อยู่ ไม่ใช่ขึ้นมาแล้วไปหมุนเปิดออกลักษณะแบบนี้นะครับ จะทำให้เวลาที่เรา downswing ลงมาเราต้องเกิดอาการหมุนมืออีก ซึ่งมันจะกลับมาโดนในจังหวะที่ตรงค่อนข้างยาก แต่ถ้าเราทำถูกตั้งแต่แรกเลยคือเราเคลื่อนสามเหลี่ยมไว้รักษาสามเหลี่ยมนะครับ ลากออกไปปุ๊บความรู้สึกคือไหล่ซ้ายจะต่ำกว่าไหล่ขวาเล็กน้อยนะครับ หน้าไม้จะต้องชี้กลับมาที่ลูก เวลาที่เราหมุนตัวเหวี่ยงกลับดูนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมือเลยครับ เราแค่หมุนตัวเหวี่ยงกลับมาปั้ง หน้าไม้ก็จะกลับมาโดนในจังหวะที่ square อยู่แล้ว ส่วนการขึ้นที่ดีในจังหวะที่1ให้คิดซะว่าขึ้น ค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆลากหัวไม้ขึ้นไป ถ้าเป็นรถก็คือเกียร์1นะครับ ความเร็วในการทำสวิงต้องเริ่มจากช้าไปหาเร็ว หลายคนขึ้น back swing จังหวะที่1แล้วกระตุกออกกระชากออก เท่ากับว่าท่านไปใช้แรง การขึ้น back swing ที่ดีควรจะขึ้นเพื่อสร้างพลัง ไม่ใช่ใช้พลัง อันนี้คือถ่ายเพิ่มเติมให้ถ่ายซ่อมให้นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ตรงไหน อยากเพิ่มเติมตรงไหนนะคอมเมนต์มาเขียนมา เดี๋ยวจะถ่ายเพิ่มเติมให้นะครับ สิ่งที่แนะนำกันเป็นเรื่องของ basic ก่อน สิ่งที่แนะนำกันเป็นภาพใหญ่ ๆ หลายคนมีประเด็นเล็กๆนะครับ บางทีก็ตอบไม่ได้ ถ้าท่านอยากรู้ว่าท่านมีปัญหาตรงไหน เขียนมาส่งภาพมาหาโปเต้นะครับ ได้ที่ Golf Tip by โปเต้ทาง Facebook นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ